โอเคครับผมทุกคนวันนี้ก็พบกับผม KORNSUS นะผมทุกคนวันนี้ก็อยู่กันที่ ID Super Master 71 ตัวร้ายของ KORNSUS นะผมทุกคนก็คือในวันนี้นะ มันได้เวลาสมควรแล้วนะผมทุกคนที่ผมเนี่ยจะมาทำการแจ้งเกิดให้กับ ID Super Master 71 ของเรา ก็คือในเดือนนี้เนี่ยผมจะบอกกับทางบ้านก่อนเลยนะว่าผมเนี่ยได้ทำการเติมแพ็คทุกแพ็คที่วงการเกมเนี่ยเอาออกมาให้เติมนะผมรูดหมดเลยนะผมทุกคนแล้วมันก็ถึงเวลาแล้วที่แพ็คเนี่ยมันได้ ทำการ login ครบ 5 วันนะมันก็จะได้กล่องสุ่มหีบ Ranger 1กล่องนะผมทุกคนเรามีโอกาสที่จะได้ Ranger ตามหน้าซองนี้นะ1ตัวนะผมทุกคนผมมองว่า Ranger 5ตัวนี้เปิดได้ตัวไหนเนี่ยมันก็สามารถช่วยเหลือทีมได้ทุกตัวเลยนะผมทุกคนแต่ว่าตัวที่หลายคนคงอยากได้มากที่สุดก็คงจะหนีไม่พ้นกับบาวมายากลหรือว่าโคนี่ตู้สล็อตนะผมทุกคนแล้วอีกตู้หนึ่งก็เป็นทางด้านกล่องสุ่มเกียร์นะผมทุกคนก็คือแพ็คนี้เนี่ยมันดีมากๆนะมันจะการันตีเกียร์7ดาวแน่นอนนะผมทุกคนแต่ว่าเราต้องมาลุ้นอีกทีนะผมทุกคนว่าเราจะได้เกียร์7ดาวเป็นอะไรนะแล้วในวันนี้ผม KORNSUS ก็จะมาทำการเปิดเลยละกันกล่องแรกที่ผมจะเปิดผมขอเปิด Ranger ก่อนละกันนะผมทุกคนว่าเราจะได้ Ranger ตัวอะไรส่วนตัวนี้ผมอยากได้โคนี่ตู้สล็อตมากๆนะเพราะว่ามันเป็น Ranger ที่ผมมองว่าอยากเก็บเอาไว้ในทีมหลายๆตัวนะผมทุกคนเพื่อในอนาคตเนี่ยเวลาที่มัน OP มากๆผมจะจับมันมาทำเป็น Ranger คะแนนกบ100นะผมทุกคนเพื่อใช้ในการฟาร์มหรือใช้ในการ ทำอะไรต่างๆก็ตามนะผมทุกคนเดี๋ยวเราทำการหวดแพ็คนี้เลยละกันนะจัดไป3 2 1เปิดวูบปุ้งโอ้โห บาวชุดดำว่ะ ตึงเปี้ยนะผมทุกคนก็บอกเลยนะว่าบาวชุดดำเนี่ยมันก็เป็น Ranger ที่ค่อนข้างเท่มากนะแต่ว่าถ้าถามว่าในยุคนี้มันเล่นได้อย่างดีเยี่ยมมากไหมคือผมพูดตรงๆว่าผมให้คะแนนมันเพียงแค่ 7.5 เท่านั้นนะผมทุกคนเพราะว่ามันไม่ค่อยเหมาะสมกับ meta นี้เท่าไหร่นะธาตุน้ำมันแรงมากนะผมทุกคนแล้วผมเนี่ยเพิ่งจะเติมแพ็คไอบาวมัมมี่ไปแล้วมันก็ได้บาวมัมมี่มานะคือบาวมัมมี่กับบาวไฟคือตัวเดียวกันนะผมทุกคนต่างกันแค่ความเท่และก็ความแรงนะประมาณนั้นนะผมทุกคนมันเป็นบาวไฟใส่ skin นั่นเองเดี๋ยวเราได้ทำการเปิดกล่องเกียร์เลยละกันนะผมทุกคนมันได้เวลาแล้วนะที่เราจะทำการแจ้งเกิดให้กับไอดีนี้นะผมทุกคนเกียร์ที่ผมอยากได้เนี่ยผมพูดตรงๆเลยว่ามันคือเกียร์คริสต์มาสนะผมทุกคนเกียร์คริสต์มาสเนี่ยโดยเฉพาะช่องสุดท้ายนะผมค่อนข้างอยากได้มากเลยเพราะว่ามันจะใส่ให้ Ranger สายพลังผมและทำให้เก่งขึ้นมากนะผมทุกคนเกียร์ที่ผมไม่อยากได้เลยคือลีโอนาร์ดนะจัดไป3 2 1เปิดวุบวุบปุ้งโอ้โห ดังโง่จันทาว่ะ โอเคอยู่นะผมทุกคนถือว่าได้เกียร์จันทราเนี่ยมันก็เป็นเกียร์ที่ดีมากๆนะเพราะว่าในตู้นี้เนี่ยมันส่วนมากมันจะ drop เกียร์เกลือๆนะผมทุกคน ก็บอกเลยว่าเกียร์ผมโคตรเหลือเลยนะในตอนนี้โดยเฉพาะเกียร์จันทราเนี่ยคือ ผมเหลือหลายอันมากนะผมใส่ให้ยันแบบตัว P100 อะไรอย่างงี้นะผมทุกคนใส่ให้กับไอ้พวกตัวเวเลนสเตทวิ่งหลายตัวเลยนะสำหรับเกตจันทาก็เติมเปิดไปเยอะมากนะคือมีทางบ้านหลายคนเนี่ยถามผมมาเยอะเลยนะผมทุกคนว่าในตู้กาชาตอนนี้เนี่ยมันน่าเปิดไหมนะผมทุกคนก็เป็นทางด้านไอไวท์สัปเปเลอร์วัดนะคือมันเป็นธาตุมืดตัวใหม่ที่ผมยอมรับเลยว่า damage เนี่ยค่อนข้างที่จะใช้ได้เลยนะเพราะว่ามันสามารถจ่าย damage หนักๆได้ถึง2 skill เลยนะสำหรับไอไวท์สัปเปเลอร์วัดนะแล้วในตอนนี้เนี่ยผมได้ข่าวว่ามันเนี่ย buff นะผมทุกคนมันแอบ buff ลึกๆนะเหมือนผู้พัฒนาเนี่ยจะเล็งเห็นนะว่า Ranger ตัวนี้เนี่ยมันกากเกินไปนะผมทุกคนคือมันเป็น Ranger ที่ผมเนี่ยมองว่าตายง่ายมากๆเลยนะแบบวิ่งไปปุ๊บเจอ damage แสงอย่างเงี้ยเจอบาวล็อกเจอหนอนแสงเจอดูบิสเจอเบามายากลเจอเจสสิก้านะผมทุกคนแป๊บเดียวร่วงนะแล้วในวันนี้ผมก็จะมันไปลองเช็คของนะผมทุกคนว่าเวลาหลังจากที่มัน buff มาเนี่ยมันจะตายยากขึ้นไหมนะผมทุกคน ก็ทีมแรกที่เราต้องเจอก็เป็นทางด้านเลเวล Legend 8นะผมทุกคนโอ้มีท่าแสงตันด้วยก็ค่อนข้างที่จะน่ากลัวเลยนะสำหรับทีมนี้เดี๋ยวเราลองเช็คของเลยละกันนะผมทุกคนว่าไอ้ไว้สับเปลือวัดเนี่ยมันยังใช้งานได้ดีไหมแต่ว่าในตอนนี้เนี่ยผมเห็นเรื่องความนิยมของมันเนี่ยเริ่มจะนิยมแล้วนะเพราะว่าผมเห็นตำลีกตำนานหลายๆคนเนี่ยก็คือเอามันมาลอง เหมือนว่าเอามันมาใส่ไว้ในทีมป้องกันนะผมทุกคนผมไม่รู้ว่าในเกมป้องกันเนี่ยมันเล่นเก่งหรือเปล่านะแต่ว่าในทีมโจมตีเนี่ยผมมองว่ามันก็ยังเป็นหนึ่งใน Ranger ที่ตายง่ายเกินไปนะผมทุกคนโอเคครับเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าเกมนี้เราจะสามารถเอาชนะทีมเขาได้หรือเปล่านะก็น่าจะสามารถสู้ได้นะเพราะว่า Ranger ทีมเราในตอนนี้ค่อนข้างที่จะแรงมากนะแล้วในสิ้นเดือนนี้นะผมทุกคนหรือว่าประมาณ วันที่1ธันวาคมอะไรเงี้ยเดี๋ยวทีมผมจะโหดขึ้นแบบ เต็มกราฟเลยนะผมทุกคนเพราะว่าผมวางแผนในการปั้นเอาไว้แบบหนักหน่วงมากเลยนะเดี๋ยวรอดูละกันมันคือการเซอร์ไพรส์นะผมทุกคนเดี๋ยวคอยดูว่าเลเวลป้ายม่วงของเราเนี่ยมันจะตึงขึ้นขนาดไหนแต่ผมมั่นใจนะว่าตึงขึ้นแบบเปี้ยๆกางเกงขาดเลยนะผมทุกคน ก็ในตอนนี้เราเจอกับเลเวล Legend 65นะโอ้โห Ranger ทีมเขาก็ค่อนข้างที่จะเล่นได้ดีมากเจมืดในเกมป้องกันก็ยังสาบแม่นอยู่นะในทีมโจมตีก็ยังสาบแม่นแต่ว่าในตอนนี้ที่ความนิยมของเจมืดบนลีกที่สูงมากเนี่ยมันลดลงเพราะว่า damage ธาตุแสงมันแรงมากเกินไปนะผมทุกคนทำให้แบบว่าเจมืดเนี่ยไม่ค่อยได้เฉิดฉายเท่าไหร่นะในพักนี้นะแต่ว่ามันก็ยังสาบแม่นอยู่นะผมทุกคนเกมต่อไปที่ต้องเจอก็เป็นทางด้านเลเวล Legend 76นะคือเรากดลีเจอแต่พวกเลเวลตำนานนะผมทุกคนแต่ว่า คือทีมเราก็น่าจะสามารถเอาชนะได้นะผมเชื่อแบบนั้นนะเพราะว่า Ranger ทีมเราค่อนข้างที่จะตึงมากในตอนนี้ โอเคครับก็ทีมของเขาตอนนี้เหมือนว่าจะทนทาน damage ของเราไม่ค่อยไหวนะผมทุกคนคือตอนนี้ Ranger ทีมเขามีอาการตายค่อนข้างเยอะมากเลยอีกแป๊บเดียวเนี่ยทีมเราก็น่าจะยัดเยียดความพ่ายแพ้กับทางด้านเลเวล Legend 76 ได้นะผมทุกคนก็นับว่าเป็นทีมที่ค่อนข้างตึงพอสมควรเลยนะสำหรับทีมนี้นะโอเคโอ้โห damage ทีมเราผมไม่รู้เหมือนกันว่ามาจากไหนนะแต่ผมมีความรู้สึกอย่างเดียวเลยนะว่าเอมิเลีย แบกจัดๆเลยนะผมทุกคนในตอนนี้ก็สามารถเอาชนะได้แบบไม่ยากเย็นนะเกมต่อไปนะผมทุกคนก็เป็นทางด้านเลเวล Legend 32นะเป็นคุณไดมอนด์นะผมทุกคนนะสำหรับทีมนี้ ค่อนข้างตึงเลยนะสำหรับทีมนี้เดี๋ยวลองเช็คของละกันนะว่าจะไหวหรือเปล่าคือในตอนนี้นะหลายคนถามว่าโยมิเนี่ยใช้งานได้ดีไหมคือส่วนตัวผมก็มองว่าโยมิมันเป็นตัวที่เล่นได้ดีสไตล์การเล่นของมันคือค่อนข้างที่จะดุดันมากนะในเกมบุกนะผมทุกคนในทีมป้องกันก็อาจจะโชว์ฟอร์มได้ไม่เทพมากนะเพราะว่าธาตุแสงเนี่ยมันแรงมากจริงๆนะผมทุกคนในตอนนี้เราก็น่าจะสามารถ อปทะกับเลเวล Legend 32 ได้นะผมทุกคนในเกมนี้ก็ damage ทีมผมมันค่อนข้างแรงมากอะคือทีมผมจะเน้นไปทางด้านการใส่เกียร์อัปเกรดธาตุนะถ้าเกิดใครที่มีเกียร์ที่ตรงสายมากๆนะผมทุกคนเกียร์ตรงสายตรงธาตุเนี่ยก็จะได้ option อัปเกรดธาตุมานะถ้าเกิดรีหา option นี้นะผมทุกคนจะทำให้ damage ของ Ranger เราเนี่ยแรงมากยิ่งขึ้นนะผมทุกคนอ่ะก็สามารถเอาชนะเลเวล Legend 32 ได้นะเดี๋ยวเกมต่อไปเราขอเจอตึงๆหน่อยละกันนะผมทุกคนแบบว่าผมยังไม่เห็นไอ้ซับเลอร์ไว้มันโชว์ฟอร์มเลยนะส่วนมากคือทีมเราหลายๆตัวมันแย่งซีนกันมากนะสำหรับ Ranger ในทีมเราตอนนี้นะผมทุกคนอ่ะก็รอดูละกันว่าจะสามารถเอาชนะทีมของเลเวล Legend 58 ได้หรือเปล่านะในเกมนี้ไอ้ไว้ซับเลอร์วัดต้องโชว์ฟอร์มแล้วนะอ่ะก็อู้ทีมเขาค่อนข้างตึงเลยนะผมทุกคน Ranger ทีมเรามีอาการตายค่อนข้างเยอะเลยนะในเกมนี้โอเคโอ้โห Ranger ทีมเขาแรงแต่ว่า Ranger ทีมเราก็แรงเหมือนกันนะผมทุกคนผมเชื่อว่าอีกแป๊บเดียวเนี่ยเราก็น่าจะสามารถยัดเยียดความพ่ายแพ้กับเขาได้นะผมทุกคนสังเกตเห็นผลชัดเจนนะว่าไอ้สับเปลือไว้มันก็ยังตายง่ายเหมือนเดิมมาคือผิดกับเอมิเลียมากเลยนะผมทุกคนเอมิเลียเนี่ยมันเป็น Ranger ที่โกงจริงๆนะหมดเดือนแล้วยังโกงคือมันตายยากมากอะทั้งในเกมบุกแล้วเกมป้องกันคือมันตายยากมากนะสำหรับเอมิเลียนะก็สามารถเอาชนะเลเวล Legend 58 ได้นะผมทุกคนก็นับว่าเป็นทีมที่ค่อนข้างตึงมากนะเพราะว่าตอนต้นเกมเนี่ยเขาสามารถเก็บ Ranger ทีมเราได้ค่อนข้างเยอะเลยนะผมทุกคนเกมต่อไปที่เราต้องเจอก็เป็นทางด้านเลเวล Legend 85 นะเกมนี้มีอาดูบิสเป็นตัวแท้งตันนะผมทุกคนทำให้ไอ้ไวท์สเปเลอร์วัดของเราเนี่ยจะได้เฉิดฉายหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะเดี๋ยวรอดูละกันว่ามันจ่าย skill ทีนึงมันจะสามารถโป๊ก ตัวแทงธาตุแสงได้ตายหรือเปล่านะต้องรอชมในเกมนี้นะผมทุกคนนะเดี๋ยวเราสังเกตที่บาวอดูบิสให้ดีนะ ว่ามันจะตายง่ายหรือเปล่านะผมทุกคนตอนนี้อดูบิสของเขาก็โดน damage ของหลายๆตัวทีมเราลุมยำนะแป๊บเดียวต่อให้อดูบิสตันก็ไม่สามารถยืนทนทาน damage ของ Ranger ทีมเราได้นะผมทุกคนอีกแค่แป๊บเดียวเนี่ยเราก็น่าจะสามารถยัดเยียดความพ่ายแพ้กับทางด้านเลเวล Legend 85 ได้นะ ก็คือ มันค่อนข้างแรงพอสมควรเลยนะผมทุกคน Ranger ทุกตัวของทีมเรารวมกันแต่ว่าผมเนี่ยอยากจะหาเกมที่ให้ไว้ได้เฉิดฉายมากๆเลยนะผมทุกคนเอาเกมนี้เจอโปรนะเดี๋ยวเราก็ขอลีนีก่อนละกันนี่เลยเกมนี้โอ้โห เฮ้ย พูดเป็นเล่นไปเรนเจอร์9ดาว max 5 ตัวไอไว้สับเปลือวัดในทีมป้องกัน คือเกมเนี้ยผมบอกเลยนะว่าทีมเราไม่มีอะไรที่เหนือกว่าเขาเลยแม้แต่อย่างเดียวนะผมทุกคนไม่ว่าจะเป็นเลเวลแร่ธาตุหรือว่าเรนเจอร์ตัวตันหรือว่าศักยภาพนะ แต่ว่าผมจะทำการเช็คของนะผมทุกคนรอดูแล้วกันว่าทีมเราเนี่ยจะสามารถยัดเยียดความพ่ายแพ้กับเขาได้หรือเปล่านะในเกมนี้โอ้โห เฮ้ยตึงเกินโอเคครับอุ้ยอดูบี้เขาตายเต็มเลยอ่ะผมไม่รู้นะว่ามาจากไอ้ไว้หรือเปล่านะแต่ว่าไอ้ไว้น่าจะต้องมีส่วนแน่นอนนะผมทุกคนในเกมนี้โอ้โหเรนเจอร์ทีมเขาแรงมากนะในตอนนี้เฮ้ยทีมเราจะไหวหรือเปล่าเนี่ยโอเคครับเกมนี้เป็นเกมที่ทำให้ผมเนี่ยต้องเสีย item เลยนะโอเคครับโอ้โห combo ล้างปางเราใช้ได้ด้วยดิเป๊ะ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 โอเค ก็ค่อนข้างตึงเลยนะผมทุกคนเพราะว่าเรนเจอร์ทีมเขาเนี่ยโหดมากนะ ก็รอลุ้นละกัน โอเคอุ้ยเอมิเลียเขาเหลือเยอะมากเลยนะในตอนนี้แต่ว่าทีมเราก็น่าจะสามารถยัดเยียดความพ่ายแพ้กับเขาได้นะผมทุกคนเพราะว่าในทีมโจมตีเนี่ยมันจะเก่งกว่าทีมป้องกันอยู่แล้วนะอันนี้เป็นทุกทีมนะผมทุกคนก็สามารถเอาชนะเลเวล Legend 26 ไปได้นะผมทุกคนค่อนข้างจะตึงมากนะสำหรับทีมนี้เดี๋ยวเราขอส่องตัวส่องเกียร์ทีมของก่อนเลยละกันนะว่าทำไมทีมเราถึงสามารถเอาชนะได้นะทั้งที่ทีมเราเนี่ยคือของน้อยอ๋อ ทีมเขาอาจจะ เกียร์รถแร่น้อยนะผมมองว่าเกียร์รถแร่ก็ขาดหลายตัวเหมือนกันนะผมทุกคนสำหรับ ID ดีนะอ่ะก็ใส่เป็นทางด้านเกียร์ลีโอนาร์ดนะผมทุกคนได้เขาได้เกียร์แบบว่าพวกห่วงยาง ของเกียร์ปีใหม่หรือว่าอะไรอย่างนี้มานะผมว่าน่าจะช่วยได้เยอะเลยนะผมทุกคนไม่ใช่เกียร์ปีใหม่ห่วงยางเกียร์อะไรวะผมจำไม่ได้เหมือนกันนะผมทุกคนแต่ว่าในคลิปนี้นะเราก็สามารถโชว์ฟอร์มได้ค่อนข้างโหดมากนะแต่ว่าผมก็ยังไม่เห็นนะว่าไอ้ไว้ซัปเปอร์วัดเนี่ยมันจะจ่าย damage แบบให้เราเห็นกับลูกตานะผมทุกคนหรือว่าผมไม่ได้ตั้งใจสังเกตก็ไม่รู้เหมือนกันนะถ้าเกิดทางบ้านเนี่ยที่เห็นช็อตไหนของไอ้ไว้ที่มันโชว์โหดเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์เวลาไว้ด้วยนะเดี๋ยวผมขอไปจิ้มดูที่หลังละกันนะผมทุกคนก็ขอบคุณทุกคนมากนะที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันนะครับผมทุกคน